พี่โอมเป็นอะไรครับพี่
ปวดหลังเลยโต้ โอ้ย มันปวดช่วงข้างหลังตรงเนี้ยครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอาการมันเป็นไงคราวนี้เราก็เลย search หาข้อมูลในเน็ตอะครับว่าอาการปวดของเราเนี่ยมันเป็นไงเราก็กลัวว่าเราจะเป็นความเสี่ยงที่เป็นพวกแบบหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทแบบนี้ครับแต่ว่าเราเองก็กังวลเพราะเราก็กลัวการผ่าตัดเนอะผมว่าคนเราทุกคนต้องกลัวการผ่าตัดหมดนะครับคราวนี้เราก็เลย search ในเน็ตเข้าไปว่ามันมีการรักษาแบบไหนบ้างมันมีการรักษาอีกแบบหนึ่งครับชื่อว่า chiropractic คือการจัดสมดุลของร่างกายโดยการจัดกระดูกนะครับเขาเรียกว่าการจัดกระดูกเราก็เห็นว่าไม่ว่าจะเป็นดาราก็ไปทำคนมีชื่อเสียงต่างๆไปทำแล้วก็เลยเข้าดูใน YouTube นะครับแล้วก็ศึกษามาว่าการจัดกระดูกเนี่ยมันก็เป็นการช่วยขั้นตอนหนึ่งก่อนที่จะไปผ่าตัดมันก็มีคนไข้บางรายที่จัดกระดูกแล้วก็ไม่ต้องรับการผ่าตัดก็มีผมก็เลยเลือกวิธีนี้ก่อนแล้วเราก็เข้าไปดูว่ามีหมอท่านไหนบ้างที่จะสามารถทำให้เราได้ไปถึงจุดที่สบายไม่ต้องไปผ่าตัดได้ก็มีหมอท่านหนึ่งครับชื่อหมอเปิ่นครับหมอเปิ่นนี่ก็เป็นคนเชี่ยวชาญทางด้านการจัดกระดูกมากๆครับวันนี้เราก็เลยกำลังจะไปหาหมอชื่อคลินิกหมอเปิ่นอยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิครับไปดูครับว่าจะเจ็บไหมปวดไหมและจะเป็นเหมือนในคลิปไหมมีร้องโอดโอยกรอบแกรบไหมไปดูครับ ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วครับเราจะไปเจอทางสว่างของเราแล้วเราจะมาทำการรักษาอาการปวดหลังของเรานะครับที่นี่เลยนะครับหมอเปิ่นจัดกระดูกครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวกรอกประวัตินะคะ เดี๋ยวนั่งกรอกตรงนู้นก็ได้
ได้ครับขั้นตอนแรกมาถึงนะครับก็แน่นอนเราต้องมา regis ก่อนนะครับแล้วก็มากรอกประวัติให้เรียบร้อยนะครับไป เสร็จแล้วเราก็มายื่นให้พนักงานนะครับแล้วก็เราก็นำชุดนี้ไปเปลี่ยนนะครับผมมานวดไทย2
ค่ะ
ชั่วโมงครับ
<laughs> ไม่ใช่ค่ะคลินิกจัดกระดูกค่ะ
อ๋อจากกระดูกเหมือนมานวดไทยนะผมขอไปนวด oil ครับแล้วเดี๋ยวเพิ่มพิเศษด้วย เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะครับแต่ว่าทางคุณหมอเขาให้กางเกงเอวสูงมา ระหว่างนี้เราสั่งเหล้ารอได้เลยนะครับคุณหมอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมอสวัสดี ครับ
สวัสดีครับ
นะครับวันนี้เราพาแฟนเพจชาว DCAR Channel นะครับมาพบกับคุณหมอที่เก่งที่สุดในเรื่องของ chiropractic
ครับ
ใช่ไหมครับผมมีคำถามครับทำไมถึงต้องจัดกระดูกครับคุณหมอครับ
เพื่อให้ร่างกายเราได้ทำงานได้เต็มที่
ครับ
หมายถึงร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยซ่อมแซมตัวเองเพียงแต่ว่าโครงสร้างของเราเนี่ยไปรบกวนระบบหนึ่งประสาททำให้ร่างกายทำงานได้ไม่เต็มที่
อือฮึ ครับ
เราจัดกระดูกก็เพื่อให้ทุกส่วนของโครงสร้างเราเนี่ยไม่ไปรบกวนกับสัญญาณประสาทนะ
ครับ
ดังนั้นร่างกายเราจะประสิทธิภาพในการดูแลตัวเองแล้วก็ซ่อมแซมตัวเองได้ตามธรรมชาติอย่างดี
ได้ครับวันนี้ผมมีอาการปวดหลังนะครับปวดหลังมากตรงสะโพกอะครับคุณหมอแล้วก็ร้าวเข้ามาที่ขาทางด้านซ้ายตอนนี้ขาซ้ายผมเนี่ยชาไปหมดแล้ว
ครับ อืม
นะครับแต่ขาขวาเนี่ยเริ่มกาแฟแล้ว <laughs> อ๋อคนละอย่างกันนะครับ
<laughs>
<laughs> ตอนนี้ครับมันชาลงไปที่ประมาณฝ่าเท้าฝั่งนี้ครับเดี๋ยวฝากคุณหมอรักษาผมด้วยนะครับ
ได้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 โอเคครับ
เดี๋ยวเราไปเจอในห้องครับ
ครับเชิญครับ
คนไข้ครับ ในส่วนของคนไข้นะครับคนไข้ปวดทางกระดูกข้อที่1นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
มีการ อะไรวะ
ไม่ใช่พี่อะคนไข้
อ๋อคนไข้เหรออ๋อขอโทษขอโทษ กูก็ไม่รู้เห็นแต่งชุดคล้ายๆโอ้โห
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับคุณหมอ
เมื่อกี้บอกปวดหลัง
ปวดหลังครับ
ปวดหลังร้าวลงขา
ใช่ครับตอนนี้ครับคือมันมีอาการว่าคือปวดข้างหลังตรงช่วงเอวตรงนี้ครับแล้วก็ตอนนี้หน้าขาเริ่มมีอาการตึงแล้วก็มีเมื่อคืนก็มีอาการชาที่ปลายเท้านิดหน่อย
ครับ นอนหงายเลยครับ
นอนบนเตียงหรือนอนที่พื้นนะ บนเตียงดีกว่านะโอเค
<laughs> นอนหงาย โอเค นอนสบายๆเหยียดขาลงมาตรงๆนะ
ครับ
ขอวัดขาดูนิดนึง
ได้ครับ
ความเบี้ยวเอียงของเชิงกรานมากน้อยขนาดไหนเวลาผมดันขาเข้ามามันตึงเนาะมันเกร็งมากตรงส่วนนี้
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค ความเบี้ยวเอียงนะไม่เท่าเนาะข้างนี้สั้น
ครับ
สั้นเยอะนะขอดูกล้ามเนื้อนิดนึงนะงอเข่าขึ้นมาลองยกขึ้นไม่เจ็บอย่างนี้ไม่เจ็บลองเกร็งขาไว้เกร็งไว้นะผมจะดันนะฝืนสู้ไว้นะ1
ขาข้าง ครับ ไม่เจ็บครับ ได้ครับ ได้ครับ
2เกร็งครับ เหมือนจะไม่มีแรง
ใช่ครับ
แล้วก็กึกลงข้อเข่า
ครับ
นิดหนึ่งเอาเหยียดขาตรงๆดูข้างขวานิด งอเข่าขึ้นมาลองเกร็งเกร็งต้านนะ1 2เกร็งครับ พอกันเลยสองข้างเลยไม่มีแรง
ครับ
ผมจะเริ่มรักษาเลยนะ
ได้ครับคุณหมอครับ
โอเค นะอันนี้ตะแคงนอนตะแคงหันหน้ามาหาผมฝั่งนี้
ฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
งอเข่าไว้ครับเหยียดขาตรง
ครับผม
กอดอกไว้ โอ้
โอเคครับ
อะไรนี่เต็มตัวไปหมดเลย
<laughs> ไปนอนทับมา
หนังสือพิมพ์
หนังสือพิมพ์มา
โอ้ ปล่อยสบายๆผมจะปรับกระดูกสันหลังตรงนี้นะ
ครับ
มันจะมีเสียงดังนิดนึงปล่อยสบายๆอย่าต้านผมนะโอเค
อ๋อ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บครับ
ตะแคงอีกข้างหนึ่ง อันนี้ปล่อยเลยครับปล่อยสบายๆอย่าเกร็ง โอเค
อืม
นอนหงาย งอเข่าขึ้นมาเช็คกล้ามเนื้อดูอีกทีเกร็งขาสู้ เริ่มมีแรง
ครับ
มากขึ้นแล้ว อาการชาเปลี่ยนไหมอาการเจ็บ
นี่ครับเริ่มไหลแล้วครับเนี่ยตอนนี้ผมรู้สึกขาซ้ายเริ่มเย็นเหมือนเลือดมันไหลได้ดีกว่า
เริ่มมีแรง
ใช่ครับ
ลองดูลองเกร็งขาสู้นะฝืนเกร็ง โอเค แข็งแรงขึ้นแต่ก็ยังมีตรงนี้เอียงๆพอเหยียดลงมาเสียงนั้นกึ๊บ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 
ครับ
ขึ้นลองยกสองแขนขึ้นมา เกร็งนะครับเกร็งต้านไหมนะผมจะกดนะฝืนครับฝืนฝืนฝืนโอเคหัวไหล่แข็งแรงมาก
ครับผม ครับ
จับตรงนี้ เดี๋ยวผมจะปรับตรง แนวของกระดูกสันหลังจะเคลียร์ สัญญาณประสาทสัญญาณสมองนะให้มันทำงานได้เต็มที่อย่าเกร็งนะครับ สบายสบายโอ้โห ไปเรื่อยๆนอนสบายสบาย ผมจะปรับตรงกระดูกคอส่วนบนนิดหนึ่งทางด้านซ้ายเนาะ
ครับ
ครบหน้า เอียงไปสบายสบายอย่าต้านผมนะนิดเดียว เดี๋ยวหลุดติดมือผม <laughs> ปล่อยอย่าต้านนิดเดียวไม่มีอันตรายอะไรหรอกอย่าเกรงนะ เจ็บไหม
ผมยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับ
ยังอยู่
ยังไม่ไปไหนใช่ไหมครับ
โอเค
และไอ้หูฟังนี่ใครแกะถุงขนมอ่ะ
มันเกี่ยวกับน้ำหนักไหมครับคุณหมอหรือว่าอาการในแนวของกระดูกอะครับมันเกี่ยวกับว่าเราอ้วนขึ้นไหมอะไรไหมอย่างนี้เกี่ยวไหมครับ
ไม่อยู่ที่พฤติกรรมมากกว่าไม่ใช่น้ำหนัก ที่ตัว activator ปรับไอ้ตรงกระดูกที่มันเบี้ยวเอียงนิด สบายๆนะครับ
ครับผม
ปัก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 นิด ตรงนี้ทำให้เมื่อยแขน ปวดไหล่เมื่อยไหล่เมื่อยคอเช็ค โครงสร้างกระดูกสันหลังว่าการเคลื่อนตัวได้ดีทุกส่วนไหมยืดหยุ่นโอเคเลยสปริงได้ดีหมอนรองกระดูกโอเคหลังล่างโอเค กลางหลังตึงๆนิดๆดีขึ้น ดีขึ้นมันกึบกึบกึบไปหมดแล้วผมจะปรับเชิงกรานด้านล่างที่มันตึงๆตรงนี้นะที่หนีบขาไม่ค่อยเข้าตรงนี้กระเทือนหน่อยนะครับ
ครับ ได้ครับ
อาจจะเสียงดังหน่อยนะ เจ็บไหม
ไม่เลยครับ
ไม่นะ อีกที ขยับได้ดีขึ้นเชิงกราน โอเค ขออีกนิด ไม่เจ็บนะ
ไม่เจ็บเลยครับ
โอเค ปล่อยสบายสบาย โอเค มีกล้ามเนื้อตึงๆนิดหน่อยด้านหลังขาเดี๋ยวให้สาวๆก็มาคลายกล้ามเนื้ออีกนิดนึงนะผมเสร็จแล้วนะครับ
ได้ครับ
เสร็จแล้วครับมีคำถามอะไรไหมอยากรู้อะไรอีกไหม
ครับ คุณหมอครับแล้วอย่างอาการคนที่จะต้องมาจัดกระดูกเงี้ยครับถ้าสมมติว่ามาจัดกระดูกแล้วดีขึ้นและกลับไปแล้วเป็นอีกเงี้ยครับมันมีวิธีการยังไงที่กลับไปแล้วแบบอาจจะไม่ต้องเป็นอีกอย่างเงี้ยครับมันมีไหมครับ
พฤติกรรมที่เราทำไว้ในลักษณะเดิมๆก็เปลี่ยนพฤติกรรมที่เราทำตรงนั้น
ครับ อือฮึ
ช่วยกันคือ
ครับ
หมอช่วยด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
คนไข้พฤติกรรมของตัวคนไข้เองก็ต้องเปลี่ยนด้วยช่วยกันไม่งั้นมันก็จะกลับไปเป็นอย่างเดิม
เช่นท่านั่ง
ใช่นั่งที่ดีที่สุดเลื่อนตัวมาข้างหน้าเก้าอี้ เข่าเราจะได้ต่ำลงไปลักษณะอย่างนี้เราจะนั่งหลัง
อ๋อตรงนี้มันจะต่ำกว่าตัวช่วงเอว
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วหลัง
ครับ
ไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้เราก็จะตรงหลังเราก็จะตรงมากขึ้นเพื่อจะทรงตัวเรานั่งให้ได้นานขึ้นแล้วอย่างนี้จะไม่ปวดหลังปวดให้อยู่ต่ำกว่าเอว
ครับ อืมครับ
ใช่ไหม
ให้หัวเข่าเนี่ยอยู่ต่ำกว่าเอวหน่อยนึง
แล้ว จะบอกท่าอันตรายที่สุดคือท่าแบบนี้ลองนั่งถอยหลังเข้าไปถอยหลังเข้าไป
ครับ นั่งกัน
นี่เนี่ยท่าอย่างนี้แหละที่ทำให้มีปัญหากับหมอนรองกระดูกหลังกับเอวเชิงกรานถูกต้องปัญหาข้อเข่า
แล้วครับ ท่านี้นะครับ
เอวตรงนี้สะโพกตรงนี้ เชิงกรานตรงนี้มันเบี้ยวหมดเลยอ่ะ
สมมติว่าเรานั่งไขว่ห้างอย่างเงี้ย
ไม่แตกต่าง
ไม่ต่างกันใช่ไหมครับ
ใช่
แสดงว่าการจัดกระดูกเนี่ยครับก็คือเป็นอาการทำให้กระดูกมันเข้าที่จัดสมดุลร่างกายใหม่อย่างนี้เหรอครับ
เราปรับไอ้โครงสร้างของกระดูกให้กลับไปอยู่ในตำแหน่งปกติ
ครับฉะนั้นแล้วนี่คือผู้เชี่ยวชาญนะครับทุกคนครับคนที่ดูอย่างนี้ครับแล้วจับท่าทางถูกแล้วไปบิดเล่นกันเองได้ไหมครับให้มันเสียงดังก๊อบแก๊บเงี้ยครับทำได้ไหมครับ
ไอ้ที่ดีอยู่มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะแต่ถ้าบางส่วนถ้าเราทำได้ไม่ถูกต้องมันก็ทำให้ข้อต่อกระดูกมันเสียรูปต้องมาเดิม
ครับ ครับเอาเป็นว่ามันอันตรายแล้วกันนะครับทุกคนอย่าทำตามเด็ดขาดให้ผู้เชี่ยวชาญเขาทำดีกว่านะครับถ้าทุกคนอยากจะมาทำที่นี่ให้คุณหมอนะครับว่าที่นี่เป็นที่ไหนอย่างเงี้ยครับให้คุณหมอ
ที่นี่ เรามีหลายสาขานะ
ครับ
ลองเข้าไป search ในเว็บไซต์ดูแล้วก็นัดเข้ามาว่าถ้าจะมาตรวจมาเช็คกัน
ได้ครับหมอเปิ่นนี่ก็ชื่อดังสุดๆในไทยแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่อง chiropractic หรือว่าการจัดกระดูกนี่เองครับวันนี้ขอขอบคุณคุณหมอครับขอบคุณครับเรียบร้อยครับตอนนี้ก็ขยับตัวได้กระฉับกระเฉงมากขึ้นครับหลังจากการจัดกระดูกกับหมอเปิ่นครับวันนี้เราไปเจอเจ้าของคลินิกเลยก็คือหมอเปิ่นนั่นเองครับจริงๆแล้วมันเป็นการจัดสมดุลร่างกายใหม่ครับที่ทุกท่านได้ยินเสียงดังกรอบแกรบกรอบแกรบจริงๆมันไม่ใช่กระดูกลั่นนะครับมันเป็นแก๊สหรือว่ามันเป็นลมที่มันอยู่ระหว่างข้อกระดูกนะครับก็คือเอาลมพวกนั้นออกร่างกายก็จะขยับได้ดีขึ้นนะครับวันนี้ก็รู้สึกดีขึ้นนะครับรู้สึกว่าตัวเองก็ได้แบบเฟรชมากขึ้นนะครับได้มีการจัดกระดูกมาแล้วนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดอยากทำแบบผมนะครับเข้าไป
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
search เข้า Google ได้เลย พิมพ์ว่าหมอเปิ่นนะครับหมอเปิ่นจัดกระดูกก็ได้แล้วก็เข้าไปดูรีวิวโอ้รีวิวหมอเปิ่นเพียบเลยครับเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพียงเท่านี้ถ้าชอบก็กดไลค์ครับถ้าใช่ก็กดแชร์พวกเราด้วยและอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง DCAR Channel ครับฝากเพจของพวกเราไว้ด้วยครับถ้าทุกท่านอยากจะรู้ว่ารถของเรามีกี่คันก็เข้ามาดูได้ที่เพจ Facebook ของเราครับ DCAR ครับใน Facebook พิมพ์ว่า DCAR นะครับแล้วกดตุ่มถูกใจไปด้วยวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ